สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ในคลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมไฮเดลแบร์ก เมืองเล็กๆในเยอรมนี เมืองที่ผสมผสานระหว่างความสวยงามของธรรมชาติ ประวัติศาสตร์อันยาวนาน และวัฒนธรรมที่หลากหลาย ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในเยอรมนี และยังคงเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของโลกอีกด้วยครับ เราหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ช่วยการเดินทางสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆ ออกมาเรื่อยๆ ให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับ ปราสาทไฮเดลแบร์ก เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของเยอรมนี เป็นสัญลักษณ์ของเมืองไฮเดลแบร์ก ตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือแม่น้ำเนคคา ปราสาทแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และเรื่องราวที่น่าสนใจครับ ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม และได้รับการขยายต่อเติมหลายครั้งในช่วงหลายศตวรรษต่อมา โดยเฉพาะในยุคเรเนซองส์ ปราสาทแห่งนี้เคยเป็นที่พำนักของเจ้าชายผู้มีอำนาจแห่งแคว้น และเป็นศูนย์กลางทางการเมือง และวัฒนธรรมของภูมิภาคนี้ครับ ในช่วงสงคราม ปราสาทไฮเดลแบร์กได้รับความเสียหายอย่างหนัก และถูกทำลายบางส่วนจากการโจมตีของกองทัพฝรั่งเศส แม้ว่าจะมีความพยายามในการบูรณะปราสาทในศตวรรษที่ สิบแปด แต่ปราสาทก็ถูกทิ้งร้างในที่สุด และกลายเป็นซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยความโรแมนติกและลึกลับครับ ปราสาทไฮเดลแบร์กเป็นตัวอย่างที่สวยงามของสถาปัตยกรรมยุคเรเนซองส์ อาคารต่างๆภายในปราสาทแสดงถึงความหรูหราและความสามารถทางศิลปะชั้นสูงของยุคสมัยนั้นครับ เมื่อเดินเข้ามาด้านใน ตรงตึกที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือ จะเป็นอาคารที่เก็บถังไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ เมื่อเดินเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ที่มีเลาส์สำหรับนั่งจิบไวน์ ในห้องโถงนี้จะมีถังเก็บไวน์ขนาดใหญ่อยู่ด้วยครับ แต่นี่ยังไม่ใช่ถังเก็บไวน์ที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งถังที่ใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ในห้องถัดไป สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อเก็บไวน์ที่ผลิตจากไร่องุ่นในภูมิภาค ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการผลิตไวน์ที่รุ่งเรืองในแคว้นครับ ถังไวน์ยักษ์นี้มีความจุมากกว่า สองแสนสองหมื่น ลิตร และถูกใช้เพื่อเก็บไวน์ที่เก็บภาษีจากประชาชนในรูปแบบของไวน์แทนที่จะเป็นเงินสดครับ ในอดีตนั้น ถังไวน์นี้เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและอำนาจของเจ้าชายคาร์ลเทโอดอร์ เป็นถังไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ มีความสูงประมาณ เจ็ด เมตร ยาว แปดจุดห้า เมตร สร้างขึ้นจากไม้โอ๊กมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ต้น และมีโครงสร้างที่แข็งแรงเพื่อรองรับน้ำหนักของไวน์จำนวนมหาศาลครับ ถัดจากห้องเก็บไวน์จะเป็นระเบียงชมวิหารทางด้านหน้าของปราสาท สามารถมองเห็นเมืองเก่าไฮเดลแบร์ก แม่น้ำเนคคา และสะพานเก่าแก่อัลเตอร์บรุกเกอร์ได้อย่างชัดเจนครับ มุมมองนี้เป็นหนึ่งในภาพที่ถูกถ่ายมากที่สุดในเยอรมนี เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพวิวเมือง ธรรมชาติ หรือภาพของปราสาทเองครับ นอกจากนี้ภายในปราสาทยังมีพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งครับ คือพิพิธภัณฑ์เภสัชกรรมเยอรมนี พิพิธภัณฑ์นี้เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของเภสัชกรรม ก่อตั้งขึ้นโดยสมาคมเภสัชกรรมเยอรมัน เพื่อรวบรวมและจัดแสดงวัตถุทางเภสัชกรรมที่สำคัญจากทั่วโลกครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ย้ายมาอยู่ในปราสาทไฮเดลแบร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเมืองครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีคอลเลกชันวัตถุทางเภสัชกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ประกอบด้วยขวดยา เครื่องมือทางเภสัชกรรม หนังสือตำรายา และสมุนไพรต่างๆที่ใช้ในอดีต จำลองห้องปฏิบัติการเภสัชกรรมโบราณ ที่แสดงให้เห็นถึงวิธีการผลิตยาในอดีต เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตยา รวมถึงขั้นตอนการทำงานของเภสัชกรในยุคก่อนครับ มีหนังสือตำยาโบราณที่สำคัญหลายเล่ม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรู้และความก้าวหน้าทางเภสัชกรรมในยุคต่างๆครับ ปราสาทไฮเดลแบร์กนั้นตั้งอยู่บนเนินเขา สามารถเดินขึ้นไปยังปราสาทได้ โดยใช้เส้นทางเดินเล็กๆ ระหว่างทางเดินขึ้นไป ก็จะมีบันไดสลับกับทางเดิน ขึ้นไปจนถึงประตูด้านบนครับ หรือถ้าหากชอบความสะดวก ก็สามารถนั่งรถไฟเคเบิลคาร์จากเมืองเก่าขึ้นไปจนถึงสถานีด้านบนได้เลยครับ Heiliggeistkirche เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาและประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเก่าของไฮเดลแบร์ก สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสี่ และเสร็จสมบูรณ์ในศตวรรษที่ สิบห้า ในสไตล์กอธิก เป็นสถาปัตยกรรมยุคกลางในเยอรมนี ในอดีตนั้น Heiliggeistkirche เคยเป็นที่เก็บรักษาหนังสือ และเอกสารสำคัญของมหาวิทยาลัยไฮเดลแบร์ก ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในเยอรมนีครับ ในช่วงสงคราม โบสถ์ได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่ก็ได้รับการบูรณะและปรับปรุงหลายครั้งในช่วงหลายศตวรรษต่อมาครับ ในปัจจุบัน Heiliggeistkirche ยังคงเป็นสถานที่ที่สำคัญสำหรับกิจกรรมทางศาสนา รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว หอคอยสูงและหน้าต่างประดับกระจกสี เป็นจุดเด่นที่ดึงดูดความสนใจของผู้มาเยือน ภายในโบสถ์นั้นมีหน้าต่างประดับกระจกสีที่สวยงาม ซึ่งแสดงถึงเรื่องราวทางศาสนาและประวัติศาสตร์ของเมืองไฮเดลแบร์กครับ นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชม Heiliggeistkirche ได้ทุกวันครับ การเดินชมโบสถ์จะทำให้ได้สัมผัสถึงความสงบและความสวยงามของสถาปัตยกรรมยุคกลาง บริเวณภายนอกโดยรอบของโบสถ์นั้นเต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องที่ดูสวยงาม เหมาะกับการถ่ายรูปเป็นอย่างมากครับ Alte Brücke หรือสะพานเก่าไฮเดลแบร์ก เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดของเมืองครับ ทอดข้ามแม่น้ำเนคคา สร้างขึ้นครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบสาม แต่สะพานที่เห็นในปัจจุบันนั้นถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถูกสร้างขึ้นเพื่อแทนที่สะพานเดิมที่ถูกทำลายในช่วงสงครามและน้ำท่วมครับ สะพาน Alte Brücke ทำจากหินทรายแดง ซึ่งเป็นวัสดุที่พบได้ทั่วไปในภูมิภาคนี้ครับ และมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามแบบบาร็อก สะพานแห่งนี้เคยเป็นเส้นทางหลักสำหรับการค้าและการเดินทางในอดีต และยังคงเป็นเส้นทางสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวและชาวเมืองในปัจจุบันครับ ประตูสะพานเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองเก่า และเป็นจุดเริ่มต้นของสะพาน Alte Brücke ประตูนี้มีหอคอยสองหอที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบห้า และเป็นหนึ่งในจุดถ่ายภาพที่ได้รับความนิยมมากครับ ที่ทางเข้าสะพานมีรูปปั้นของลิง ลิงนี้ถือแผ่นลักษณะคล้ายกระจกในมือ โดดเด่นสะดุดตามากครับ และมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปคู่กับรูปปั้นลิงเยอะพอสมควรครับ บนสะพานนั้นมีรูปปั้นของเจ้าชายคาร์ลเทโอดอร์ซึ่งเป็นผู้สร้างสะพานแห่งนี้ รูปปั้นนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพของชาวเมืองที่มีต่อเจ้าชายครับ จากสะพานสามารถมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองไฮเดลแบร์ก ปราสาทไฮเดลแบร์กและแม่น้ำเนคคาได้อย่างชัดเจนครับ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพสะพาน ภาพวิวเมือง หรือภาพประตูสะพานครับ Hauptstraße หรือถนนสายหลักของเมืองไฮเดลแบร์ก เป็นถนนที่สวยงามและมีชีวิตชีวาที่สุด ตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่าของไฮเดลแบร์ก ถนนสายนี้ทอดยาวประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรครับ เป็นศูนย์กลางการค้าและประวัติศาสตร์ของเมืองครับ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ย้อนกลับไปถึงศตวรรษที่ สิบสี่ ครับ เมื่อเมืองไฮเดลแบร์กเริ่มขยายตัวและกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าและการศึกษา และยังคงเป็นเส้นทางสำคัญสำหรับชาวเมืองและนักท่องเที่ยวมาจนถึงปัจจุบันครับ มีอาคารเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสไตล์บาร็อกและเรเนซองส์ซึ่งแสดงถึงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ยาวนานของเมืองไฮเดลแบร์ก ถนนสายนี้เต็มไปด้วยร้านค้าเล็กๆที่ขายสินค้าท้องถิ่นและของที่ระลึก รวมถึงคาเฟ่และร้านอาหารมากมายครับ เป็นที่ตั้งของสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็น Heiliggeistkirche และมหาวิทยาลัยไฮเดลแบร์ก ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในเยอรมนีครับ นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมและเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่คึกคักของถนนสายนี้ การเดินชม Hauptstraße จะทำให้ได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของเมืองไฮเดลแบร์กครับ ไฮเดลแบร์กเป็นเมืองที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวทั้งครอบครัว คู่รัก หรือแม้แต่การเดินทางคนเดียวครับ ด้วยความสวยงามของธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน และวัฒนธรรมที่หลากหลาย ไฮเดลแบร์กจะทำให้ผู้มาเยือนหลงรัก และอยากกลับมาเยือนอีกครั้งครับ มาถึงช่วงท้ายของวิดีโอแล้วครับ ขอบคุณที่ช่วย support และให้กำลังใจช่องของเรานะครับ เจอกันวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ